อ่ะเล่นคอนโด เล่นคอนโด
แม่จะมาวิดีโอคอลมาหา เทียนโตหนูไม่ต้องมาเอาฉันไม่ใช่เหรอคะ ถ้าแม่จะมาเห็นคุณเทียนไว้ เราจะช้าแน่เลยค่ะ
มันบ่ย้านอีหลีนะแต่ว่ามันย้านจมน้ำเด้
จีเอ้ย ข้าวจี่เอ้ย
เออเก่งเนาะ
สบายไหมลูก หืม สบายไหม
แล้วสักพัก
อืม
แมวแมว นอนสบายไหม ข้าวจี่ แมวแมว แมวแมว
หรือแม่เร็วกว่าไปหยังนั่นมันคือย่อยลงมา
สบาย
จริงๆมันย่อยแล้วก็มีหม้องให้มันกัดบักจี้กัดขาดแล้วดึงไปได้บ่
หนูติ
บ่เป็นแบบขนๆ ที่ขาวๆ
สบายไหมคุณจี
บอ
ฮะ คุณจีสบายไหมลูกหืม สมชื่อคุณจีจริงๆ คุณจี คุณจีแมวแมว คุณจีแมวแมว
ลงไปในน้ำอีกแล้ว มันลงไป
ตาเอ๋ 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 อดีตแงวัด อดีตแงวัดที่มีคอนโดเป็นของตัวเอง <laughs> สบายจริงๆ แมวแมว